อ่ะเหล่าภาคมืดภาคมารทั้งหลายนะที่ยัง คอยท้าทายทดสอบทดลองนะ เหล่าผู้โปรดทั้งหลายนะแทรกซ้อนแทรกแซง นะคนวัดนะแล้วก็ ใช้ยาวิถีหลอก นะในการปั่นจิตปั่นใจนะให้มาทดสอบทดลองท้าทาย ต่อเหล่าผู้โปรดต่อองค์มหาบารมี นะต่อครูครูบาอาจารย์ทั้งหลาย นะหรือว่าแทรกซ้อนแทรกแซงเพื่อดูดพลังชีวิต ก็ตามนะหลอกให้หลอกปั่นหัว ให้หลง วนเวียนในตัวมันเองนะในตบะฌานญาณในอิทธิฤทธิเดชใดๆก็ตาม นะจนกลายเป็นบริวารของภาคมืดภาคมารทั้งหลาย นะทุกกรณีกรรมทุกเพศกรรมของเราภาคมืดภาคมารที่กระทำต่อคนวัดทั้งหลาย ด้วยกำลังบารมีแห่งคุณเบื้องสูงและองค์มหาบารมีทั้งหลายในทุกภาคส่วนสิ่งใดก็ตามที่หมู่เหล่าซาตานภาคมืดภาคมารตลอดถึงลูกหลานบริวารทั้งหลายในภาคทิพย์ภาคหยาบยังคงดื้อดึงดื้อรั้นปฏิเสธปฏิฆะพยาบาทอาฆาตแค้นซ่องสุมกำลังจ้องจะเอาคืนต่อองค์มหาบารมีทั้งหลายผู้โปรดสัตว์หรือครูครูบาอาจารย์ทั้งหลายการบั่นทอนการเบียดเบียนการสิงสู่ การสร้างความทุกข์ทรมานให้หมู่เหล่ามนุษย์ทั้งหลายการล่อลวงการเบียดเบียน การบิดเบือนในคำสอนขององค์มหาบารมีทั้งหลายมาจะครอบงำและควบคุมมนุษยชาติทั้งหมดทั้งมวล หรือสิ่งใดที่ยังคงดำเนินไปเพื่อการก่อกรรมทำเข็ญกลั่นแกล้งรังแกก่อความเดือดร้อนรำคาญปลุกปั่นยุยง โกหกตีสองหน้าสร้างเรื่องสร้างราวแทรกซ้อนผู้โปรดหรือบริวารที่พ่วงพันทั้งหลายสร้างเรื่องเดือดร้อนให้หรือทำให้หาเรื่องทะเลาะเบาะแว้งแตกแยกกันหรือนำพาความเจ็บไข้ได้ป่วยโรคระบาดยาพิษจำแลงในรูปแบบของยาฉีดไปสู่ผู้โปรดแอบถ่ายวิบากหรือภูมิต่ำใส่ผู้โปรดที่เผลอซ้อนภาคหยาบมาพร่ำมนกลด่ากดดันผู้อื่น แอบแฝงในกลุ่มไลน์ด้วยเจตนาไม่บริสุทธิ์จ้องทำลายกันหรือส่งวิบากเวทนาเข้ากลุ่ม การใช้เล่ห์กลในการขับไล่สายส่งหรือกีดกันขัดขวางไม่ให้มีที่อยู่ที่อาศัย การแทรกแซงความฝันหรือนิมิตจนสร้างความหวาดกลัวความลังเลความติดขัดข้องคาความแตกแยกทำให้ผู้คนทั้งหลายผู้โปรดทั้งหลายรวมไปถึงลูกเล็กเด็กแดงต้องสับสนวกวนอยู่ยากอยู่ลำบากกีดกันสรรพสัตว์ทั้งหลายให้ออกห่างจากพระธรรมจากองค์มหาบารมีทำร้าย ตัดรอนบั่นทอนรบกวนรังควานกิจในการโปรดสัตว์ก่อให้เกิดความล่าช้าติดขัดข้องคาในบุญบารมีทั้งหลายในทรัพย์สินที่ควรจะได้รับขององค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูครูบาอาจารย์ หรือดวงจิตอื่นทั้งหลายการมุ่งร้ายทำร้ายพระศาสนาองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ ครูครูบาอาจารย์ทั้งหลายสิ่งใดก็ตามที่แอบอ้างองค์คุณเบื้องสูงองค์มหาบารมี แอบอ้างกิจการโปรดสัตว์ด้วยเจตนาไม่บริสุทธิ์จะด้วยกายวาจาใจจะด้วยอภิญญาอิทธิฤทธิเดชใดๆก็ตาม ที่เบี่ยงเบนที่ทำให้หมู่เหล่าผู้โปรดหรือสรรพสัตว์ทั้งหลาย ต้องหลงเข้าใจผิดในองค์มหาบารมีหลงเข้าใจผิดในเนื้อหาพระธรรม หรือหลงไปยึดติดในลักษณะต่างๆทั้งรูปธรรมนามธรรมแห่งองค์มหาบารมีหรือหลงยึดติดในกระแสแห่งทิฏฐิที่ตนสร้างขึ้นในหมู่เหล่าสรรพสัตว์หรือผู้โปรด หรือใช้คำพูดบิดเบือนนำพาให้ผู้คนทั้งหลายคล้อยตามจนยอมเป็นบริวารเพื่อการดูดพลังชีวิตเพื่อคัดง้างกับพระธรรมจนเป็นสิ่งปิดบังพระธรรม หรือกลายเป็นสิ่งตัดรอนบั่นทอนให้ทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิไม่ได้สว่างไสวตามพระธรรม และขณะจิตใดขณะจิตหนึ่งที่ได้เคยกระทำต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ เป็นไปเพื่อสนองกิเลสตัณหาอุปทานความอยากใหญ่ของตนเองความสนุกสนานคึกคะนอง หรือรู้ด้วยอำนาจบาตรใหญ่ไม่ว่าจะเป็นการสะกดการครอบงำการกักขังจองจำการยุแยงตะแคงรั่ว การเสี้ยมให้วนเกลียดชังหรือพร่ำบ่นกลด่าทั้งต่อหน้าและลับหลังการสร้างความเสียหายต่อทรัพย์สินของทุกภาคส่วนการสร้างให้เกิดความเจ็บป่วย ต่อองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์องค์ครุมหาครุทั้งหลายการใช้คุณไสยมนต์ดำคาถาคมอภิญญาทั้งหลายในการทำร้ายทำลายต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายต่อดวงจิตอื่นทั้งหลายการดูดพลังชีวิตการสะกดการข่มขู่คุกคามการกระทำทรมานการกลั่นแกล้งการเข่นฆ่าประหัตประหารทั้งหลายรวมถึงที่กระทำต่อองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ ครูครูบาอาจารย์ตลอดถึงลูกหลานบริวารขององค์มหาบารมีทั้งหลายทุกกรณีกรรมทุกเพศกรรมทุกลักษณะกรรม ตลอดถึงขณะจิตใดก็ตามที่คิดจะกระทำต่อภาคส่วนต่างๆต่อการโปรดสัตว์ขององค์มหาบารมีต่อการเผยแพร่พระธรรมต่อความคลี่คลายสว่างไสวในพระธรรมของทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ และทุกๆภาคส่วนที่เกี่ยวข้องสนับสนุนส่งเสริมกิจการโปรดสัตว์ขององค์มหาบารมีและสายบารมีที่พ่วงพันทั้งหมดสิ้นสร้างความติดขัดข้องคาในกิจการโปรดสัตว์ทั้งหลาย และทุกๆขณะจิตที่ไม่บริสุทธิ์ต่อพระศาสนาต่อพระสัจธรรมต่อองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูครูบาอาจารย์และลูกหลานบริวารขององค์มหาบารมีทั้งหมดสิ้น ขอให้กรรมวิบากกรรมเหล่านั้นไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหนก็ตามหมู่ของหมู่เหล่าซาตานภาคมืดภาคมาร และลูกหลานบริวารที่พ่วงพันทั้งหลายบริวารที่พ่วงพันกับบริวารทั้งหลายที่คอยเป็นแขนเป็นขา ไม่ว่าจะเป็นภาคทิพย์ภาคหยาบไม่ว่าจะอยู่ภายในวัดอยู่บนสวรรค์มารแห่งหมู่เหล่าตน หรือนี้เป็นซ่องสุมกำลังก่อความปั่นป่วนจากภายนอกวัดหรือส่งยาวิถีส่งอภิญญามาก่อความปั่นป่วนสร้างความเดือดร้อนก็ตาม ให้บากทั้งหลายทั้งที่กล่าวถึงแล้วก็ดียังไม่กล่าวถึงก็ดีทุกๆกรณีกรรม ที่ทำกับทุกๆภาคส่วนให้ย้อนกลับตีกลับสะท้อนกลับสะกดกลับ ไปให้ผลเป็นวิบากเวทนาความเจ็บปวดทุกข์ทรมานต่อหมู่เหล่าซาตานภาคมืดภาคมารและลูกหลานบริวารตลอดถึงบริวารของบริวาร ที่คอยเป็นแขนเป็นขาทั้งหมดทั้งสิ้นให้กลายเป็นทุกข์โทษเป็นความเจ็บปวดทุกข์ทรมานเป็นการกัดกินต่อร่างกายเป็นความเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นความบีบคั้นกดดันอย่างถึงที่สุดต่อกายและจิตแม้ขณะจิตที่คิดจะกระทำต่อพระศาสนา ก็ขอให้กลายเป็นความวิปริตวิปลาสความคลุ้มคลั่งกลายเป็นพนาการจองจำตีกลับสะท้อนกลับสะกดกักขังตัวมันเองอย่างแน่นหนาร่วมกันทั้งหมดทั้งสิ้นโดยฉับพลันทันที ไม่ว่าหมู่เหล่าซาตานภาคมืดภาคมารและลูกหลานบริวารเหล่านั้นจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับกรรมทั้งหลายจะมากจะน้อย ไม่ว่าจะด้วยกายวาจาใจมีส่วนทั้งทางตรงหรือทางอ้อมทำงานกันเป็นทีมเป็นเครือข่ายมีส่วนในการส่งเสริมสนับสนุนวางแผนบงการอยู่เบื้องหลัง ให้คำแนะนำไม่ห้ามปรามทัดทานสะกดพวกตนเองหรือดวงจิตอื่นให้กระทำแทนตน มีส่วนในความสะใจเห็นดีเห็นงามหัวเราะเยาะเย้ยก็ขอให้มีส่วนรับผิดในกรรมนั้นๆเสมอเหมือนกันทั้งหมดสิ้น ไม่ว่าภาคส่วนนั้นจะเป็นภาคทิพย์ภาคหยาบบริวารและบริวารของบริวารที่พ่วงพันทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นลูซิเฟอร์นะหัวหน้าซาตานระดับหัวหน้าที่อยู่เบื้องหลังการกลั่นแกล้งรังแกทั้งหมดสิ้น เหล่าซาตานทั้งหลายเหล่าพญามาราธิราชฝ่ายปกครองของหมู่เหล่ามารเสนาธิการมารเหล่าอำมาตย์เหล่าหมู่มารในสวรรค์ชั้นปริมิตสวัตตี เหล่ามารต่างดาวมารต่างแดนตลอดถึงลูกหลานบริวาร หรือเหล่าบริวารในภูมิอื่นๆทุกๆชั้นภูมิเหล่าภูตผีปีศาจเหล่าอสูรเกจิอาจารย์หมอผีร่างทรง จอมขมังเวทพระสงฆ์แม่ชีฆราวาสและลูกศิษย์สาวกทั้งหมดทั้งสิ้นที่พ่วงพันเป็นกระบวนการเดียวกันไม่ว่าจะอยู่แห่งหนตำบลใดก็ตาม ก็ขอให้มีส่วนในการสะกดกักขังจองจำร่วมกันทั้งหมดทั้งสิ้นนับตั้งแต่กาลบัดนี้ไปตลอดกาล หมู่เหล่าวิชาวิชาเดรัจฉานวิชาภาคมืดทั้งหลายเหล่าคุณไสยมนต์ดำ พวกลองของลองวิชาลองอาคมหรือพวกที่แสวงหาวิชาที่หมู่เหล่าซาตานภาคมืดภาคมารทั้งหลายดึงเข้ามาในวัดหรือดึงเข้ามาในวัดแล้วเพื่อเป็นสมุนเป็นกำลังไม่ว่าจะถูกหลอกโดยญาณวิถีหรือด้วยความตั้งใจก็ตาม ให้อกุศลวิบากเหล่านั้นที่เคยกระทำมาทั้งหมดทั้งสิ้นย้อนกลับตีกลับสะท้อนกลับไปให้ผลเป็นวิบากเวทนาเป็นความเจ็บปวดทุกข์ทรมาน หวาดกลัวหวาดผวาจนไม่สามารถเข้ามาและเป็นกำลังให้หมู่เหล่าภาคมืดภาคมารเหล่าซาตานนี่อีกต่อไปส่วนภาคหยาบที่ให้ความร่วมมือกับเหล่าซาตานภาคมืดภาคมารทั้งหลายไม่ว่าจะอยู่ภายในวัดหรือหนีการสะกดไปอยู่นอกวัดเพื่อก่อเหตุก็ตามแต่เป็นกำลังในการส่งยานวิถีเข้ามาในวัดเพื่อสร้างปัญหาหรือจ้องกีดกันที่อยู่ที่อาศัยในวัดจ้องขายเก็งกำไรเป็นการกีดกันขัดขวางไม่ให้ผู้โปรด ได้มีที่อยู่ที่อาศัยไร้ประโยชน์ต่อการโปรดสัตว์ขององค์มหาบารมี ให้วิบากกรรมเหล่านั้นตีกลับสะท้อนกลับไปให้ผลเป็นความเจ็บปวดทุกข์ทรมานเรื้อรังรักษาไม่หาย กลายเป็นความติดขัดข้องคาในเหตุปัจจัยทั้งหลายกลายเป็นความวิปริตวิปลาสในจิตในใจหากอยู่ในวัดอาศัยวัดเป็นสถานที่ก่อกรรมมืดๆซ่องสุมเสพอบายมุข ลักขโมยทรัพย์สินของผู้โปรดตัดรอนบั่นทอนทรัพยากรหรือรบกวนรังควานผู้โปรดอื่นๆก็ให้อยู่ยากอยู่ลำบากเดือดร้อนให้ทุกข์บีบคั้นกดดันทั้งทางกายทางใจจนไม่สามารถเป็นกำลังให้เหล่าซาตานเหล่าภาคมืดภาคมารอีกต่อไป และให้ที่วาสนาบารมีทั้งหลายที่เคยได้จากองค์คุณเบื้องสูง สูญสลายกลับคืนสู่สุญญตาทั้งหมดสิ้นนับตั้งแต่กาลบัดนี้เป็นต้นไป และด้วยบารมีแห่งคุณเบื้องสูงทั้งหลายขอให้การสะกดการจองจำและความทุกข์ทรมานนี้คงอยู่ไปตลอดกาลต่อทุกๆตัวตนผู้มีส่วนเกี่ยวข้องและให้บารมีทั้งหลายของเหล่าซาตานและภาคมืดภาคมารและลูกหลานบริวารที่พ่วงพันทั้งหมดสิ้นที่ใช้ในการเบียดเบียนสรรพสัตว์ทั้งหลายใช้ในการมุ่งร้ายทำร้ายทำลายต่อองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูครูบาอาจารย์ทั้งหลาย สูญสลายไปทั้งหมดสิ้นตลอดถึงบารมีที่ดูดมาจากภาคส่วนอื่นก็ให้กลับคืนสู่สุญญตาทั้งหมดสิ้นเพื่อไม่ให้เป็นเวรเป็นกรรมต่อไปให้การสะกดการจองจำนี้มีผลไปตลอดกาล หรือจนกว่าเหล่าซาตานภาคมืดภาคมารและลูกหลานบริวารทั้งหลายจะน้อมยอมสำนึกด้วยความบริสุทธิ์ใจและน้อมกราบขอขมากรรมต่อองค์คุณเบื้องสูงองค์มหาบารมีทั้งหลายอย่างหมดจิตหมดใจ และยอมยุติความมุ่งร้ายทำร้ายทำลายต่อพระสัจธรรมและองค์มหาบารมีตลอดถึงกิจการโปรดสัตว์อย่างแท้จริง พันธนาการเหล่านี้ทุกขเวทนาเหล่านี้จึงจะปราศนาการสลายไปหมดสิ้นไปโดยตัวมันเอง ในการอธิษฐานนี้มีให้มีผลครอบคลุมไปถึงหมู่เหล่าซาตานเหล่าภาคมืดภาคมาร ตลอดถึงลูกหลานบริวารทั้งหมดที่เคยขัดขวางความสว่างไสวมาแล้วนับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน แต่ยังไม่สำนึกในความผิดตนหรือพวกที่พยายามจะสานต่อกิจในการกีดกันขัดขวางเหล่านั้นทั้งหมดสิ้นและให้บารมีที่เคยได้จากคุณพระรัตนตรัยของเหล่าซาตานภาคมืดภาคมารและลูกหลานบริวารที่พวกมันทั้งหลายไม่ว่าจะได้มาในยุคหนึ่งสมัยใดก็ตามให้สูญสลายกลับคืนสู่สุญญตาทั้งหมดสิ้นนับแต่กาลบัดนี้เป็นต้นไป และเมื่อใดก็ตามที่บริฐานนี้ถูกเปิดขึ้นก็ขอให้มีผลเสมอเหมือนกันทุกๆครั้งต่อเหล่าซาตาน เหล่าภาคมืดภาคมารและลูกหลานบริวารทั้งหลายโดยทั่วกัน โส โสโส